ตังค์อะ ตังเสียอันนี้หายไปไหน
ดูหน้า
เอาไปทำอะไร
ดูไม่อ่อน
เอาเราออกไปทำไม
บ้านแรก หน้าบ้านลงไปเลย
เอาเข้าไว้ในนี้ไม่ใช่เหรอมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
กันความค้าง
งงนะงงนะทำแบบนี้งงนะเนี่ย
มันวางตั้งแต่แรกแล้วเมื่อกี้ก็ไปซื้อนั่นลืมมาไง
เข้าไปซื้อ
ลองดูดิ
ใช่เหรอ
ลิงก์มันเลย
ซื้อผักน้อยมาก เดี๋ยวไอ้ด้วยกินผักเยอะๆนะไม่ได้แล้วเธอ
ได้ไงได้อยู่ โอ้ยน่า ไฟดับเดี๋ยวพี่เล่นแล้วแม่งไฟดับโคตรท้อเลย เมื่อกี้พี่เล่นอยู่แล้วแม่งไฟดับ อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
ซื้อผักไปตลาด แม็กซ์หายไปใส่หมดแล้ว
ปรับเกมมัน
ไม่ได้ชุดที่ไทย
นี่มันคงไม่เล่นเราละ
เสื้อไม่หายเสื้อ
เวนจริงๆ เล่นด้วย อยากเล่นแต่โดนแฮ็ก เล่นด้วยเต็มเลยอะไรเนี่ย มาครับ
กุญแจมัน
เออดีวะเนี่ย
Join the battle.
30 40 50
แต่อยู่ในแคมป์พี่อะ
60ฮะ
แต่คนนั้นอยู่ในแคมป์ไง
นี่อาจจะไม่ได้เล่นไอดีนี้เลย พี่จะเล่นตอนนี้เหรอครับผมจำได้พี่คงจำผมไม่ได้ มานานเกินพี่ก็นั่นนะครับ มานานจนพี่จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ จริงๆนะ <laughs>
Join the battle. Be the legend.
นานเกินครับทุกคน เริ่มเล่นตอนไหนน่าจะตอนนี้แหละครับ มา
Join the battle.
ใจเย็นดิพี่เพิ่งตื่น พี่ไปหลับมาเพิ่งตื่นเมื่อกี้แบบพี่เบลอหมดเลยตอนนี้ มีอาการสลึมสลือนิดหน่อย พี่แกนเหรอ นั่นแหละครับ พี่เล่นด้วยพี่ stream ทางไหนบ้าง3ช่องทางเลยครับผม3ช่องทางเลยครับ ที่มี14อันอ่ะ กดซูมมันหน่อยดิ นี่ปืนแก๊ป ปั้ง ที่ไหนบ้างแล้วก็ stream TikTok กับ YouTube ด้วยครับ ไม่เป็นไรถือว่า ผมเป็นคนดูใหม่แล้วกันครับครับครับ <laughs> มาเดี๋ยวพี่เล่นหมดเลย วอร์มมือขอ4-4ก่อนแล้วกันนะ ขอวอร์มมือ 4v4 ก่อนแล้วกันนะครับ ดีครับจำได้ไหมครับ จำไม่ค่อยได้เลยครับผม อ่ะพี่จะเล่นละอันนี้พี่จะเล่น TVC ก่อนแล้วกันนะครับ GVC ก่อนแล้วกันนะครับ อยากเล่นด้วยเหรอครับพี่ไม่รู้เลยว่าจะเล่นกับคนดูหรือเปล่า ช่วงเย็น พี่หายไปไหนมาเอาเมื่อกี้ไฟพี่ดับครับ เมื่อกี้ไฟพี่ดับครับผม พี่อยาก stream มากเมื่อกี้ไฟดับแล้วพี่ไปนอนเลยไฟดับแล้วพี่เซ็งมากแล้วพี่ไปนอนเลยครับเมื่อกี้นี้ หนูชอบพี่เหรอขอบคุณมากครับ ผมติดตามพี่3 ปีโหนานเกินครับ3 ปี
First blood.
เจนครับพี่ยังไม่ได้เล่น อาจจะยังไม่ได้เล่นกับคนดูมั้งครับตอนนี้ พี่ตองหัวหมดนี่ได้ครับได้ อันนี้พี่วอร์มมือเดี๋ยวพี่จะเล่นแรงอ่ะเดี๋ยว มันอยู่ดีบ้านก็ไฟดับอ่ะไฟดับแล้วพี่ไปนอนเลยเมื่อกี้นี่ คือบ้านที่ไฟดับพี่งงมากเลย กลางวันนี้ไฟดับ ตาหน้าเล่นด้วยได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า ที่ว่างหรือเปล่าฮะ
First blood.
หานี่ลงแรงอยู่ตอนนี้ หาแนวร่วมลงแรงอยู่ตอนนี้ มาละ พี่หล่อมากครับผมครับ พรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปเรียนปิดเทอมแล้วดีแล้วครับพี่ได้ stream ตอนเช้าๆเลย เทพเทพ โอ้โห 1-4 โอ้ยไม่รอดว่ะ พี่ไม่รอดว่ะ ใช้ตาเดี๋ยวให้ดูครับตาหน้าพรุ่งนี้ผมไปเรียนครับ หนูว่าทำไมมันโดนแบนอะไรสักอย่าง2เครื่องพรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายละจะไม่ได้เติมยาวแล้วโห งั้นก็เติมวันนี้เลยก็ได้แม่ เติมวันนี้เลยก็ได้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เติมเนี่ย โชว์เก็บ4หน่อย เอางั้นเลยเหรอครับผม มันก็ไม่ได้ง่ายนะเก็บ4สอบวันพุธเหรอครับ โอ้ย โอ้โห มาไงวะเนี่ยเร็วเกิน เดี๋ยวมีคนมาชุบเราหรือเปล่า มีคนมาชุบเราด้วยอ่ะ กี่ดาวละ10 ดาวไปเลย เล่นถึงกี่โมงครับเรื่อยๆผมเดี๋ยวไปเล่นธรรมดาแล้วแหละอันนี้เล่นเฉยๆเฉยๆเอาพี่เล่นเอาจริงนะ 4v4 100 ดาวแล้วจริงๆตอนเนี้ย จริงๆเป้าหมายเราอยู่ที่แรงทั่วไปเราไม่ได้อยู่แรงนั้นนี่ เป้าหมายเราอยู่ที่แรงทั่วไป ไม่เลยนะ อยู่แรงแดงอยู่เลยครับตอนนี้ ผมบอล3 ดาวยังไม่พูดเลยครับผม พี่ขึ้นแกนแล้วพี่เพิ่งขึ้นแกนมาเมื่อกี้เนี่ย แรงธรรมดาพี่เพิ่งไปขึ้นแกนมาเมื่อกี้เนี่ย เออเลขห้อง อุ้ย มันไม่รู้เลยจะเปิดหรือเปล่าเดี๋ยว รอแป๊บนึงนะ มาแล้วตะกี้ลุงโทรมาครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ซองยาวมาละ
First blood.
รอดูได้แกนไม่แกนเดี๋ยวรอดู
Double kill.
เล่น CC รอพี่เล่น CC ครับ แกนไม่แกนเดี๋ยวรอดู ก็เพิ่งไปขึ้นแกนมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย จริงก็เพิ่งไปขึ้นแกนมาเมื่อกี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นนะ แกนน้องม่วงมาเปล่า รอดูก็ไปขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ไปเล่นขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยแกนอะชิวๆ ไม่โดนล้านเหรอ อะไรนี่ ดูพี่ทุกวันเดี๋ยวขอบคุณมากครับ เอาเล่นอะไรเนี่ยครับ ขำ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  ขำขำสี่สี่ ก็เหมือนจะตึงอยู่นะ ใจเย็นนะครับเล่นด้วย ไม่มีใครเนี่ย <laughs> มา มีเหลือง ชนะง่ายจัง โอ้ยไม่ง่ายครับไม่ง่าย ยากอยู่นะยากอยู่นะ เนี่ยเขาก็ถามว่าอยู่แรงอะไรเนี่ย ก็ตอบเขาแบบชิวๆจริงมันก็ไม่ยากหรอกนะ บางครั้งขึ้นแรงเนี่ยมันก็ชิวๆเลยนะครับ เอ้ยนี่จะทำอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวดูขั้นหน่อย เย็ด ธรรมดา ธรรมดาแม่ทำไมตกใจไปได้ ทำไมตกใจไปได้ เล่นแรงจริงให้ดูหน่อย ทำมันตกใจไปได้เรื่องนี้มัน แรงกระแดน อยู่ top 10 top อะไรอยู่แล้วแรงขึ้นแรงนี่ แรงแต่เราอยู่ top อะไรอยู่แล้วครับขึ้น ชิวๆ อ๋อคำเดียวว่าชิวๆนะครับชิวๆ เออ เอาไปเลยว่าชิวๆ แคปภาพไหมเนี่ย ไอ้คนนะว่าไม่ใช่เนี่ย ชอบภาพที่แบบว่าเป็นแบบเก่ามากกว่า จริงนะชอบภาพแบบว่าเป็นแบบเก่ามากกว่า จริงนะครับทุกคน ไม่ค่อยชอบแบบใหม่ แต่แบบใหม่ชอบที่มันเห็นข้อความที่เราเขียนได้แต่แบบเก่ามันจะเห็นแรงแบบว่าเท่เลย มันจะชอบแบบเก่ามากกว่า อ่ะ เข้ามาก็เข้ามาเถอะ เดี๋ยว จะไปเล่นอีกดีนึงแล้วนะ เอ้ยแป๊บนึงครับทุกคน โอ้คนเข้ามาละเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รีตี้ก็ได้ อยากได้สัก60เพชรน่ะไปสุ่ม มันนั่นน่ะ สุ่ม skin AUG อ่ะใครมีเพชรเหลือบ้าง มีตังเหลือบ้างเชิญหน่อย <laughs> อ๋ออยากได้สัก60เพชรน่ะ ไปนั่นน่ะ พี่แกนแล้วเหรอแฮ่แฮ่ แฮ่แฮ่ ชุด ROG ต้องจัดแล้วชุด ROG ชุดอะไร เย่เข้าทันชื่อจีหนูปลาหมอได้ครับ ไหนขอดูแรงหน่อยอ้าวก็นี่ไง ไปดูยากเลยล่ะครับ ไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวก็ตกจะเล่นไหมกุลจะเล่นไหมกุลเดี๋ยว จะเล่นไหมนี่กุลรอนี่จะเล่นไหมเกมหน้า เข้ารหัสมากุลเดี๋ยว พี่สอนดันแรงทั่วไปหน่อย ได้ครับได้ครับ ไม่ต้องตกใจไลค์ก็อยู่แกนแล้วไม่ต้องตกใจนะ พี่ลืมมาท่าถ่ายรูปแล้วพี่แบบต้องมาท่าถ่ายรูปมาคนแบบว่าถึงจะได้แบบว่า รู้หน่อย คุณไหน รู้เหมือนกันคุณเลยนี่ โอ้ยหิวข้าวอยากกินข้าวอยากกินลูกชิ้นน่ะตอนนี้ ลูกชิ้นทอดเนี่ยลูกชิ้นต้มนี่กำลังอร่อยครับ หิวอย่างนี้ลูกชิ้นหน่อย โอเคนะครับเราโดดตรงนี้นะ สวัสดีครับ เอ้ยไม่ได้เป็นหัวตี้นี่ว่า หัวตี้มาหน่อยฮัลโหลหัวตี้หัวตี้ หายละ พี่จะถ่ายรูปมาเหรอไม่ใช่ว่ามาถ่ายรูปมาครับ แรง 4v4 ผม70ดาวซีซั่นก่อนโอ้เยอะแล้ว เอาเราจะโดดไหนนี่ครับตอนนี้ พีคเลยโอเคต้องโอ้โห ริมน้ำเหรอ มันใช่เหรอครับ โอเคเราเอาหอดูดาวแล้วกันนะครับผม หอดูดาวแล้วกันน่าจะดีที่สุด นั่นแหละอุ้ยใกล้วงฟ้าด้วยมันมีคนโดดก่อนเราหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเราจะโดดช้าไปนิดนึงนะครับจริงๆ เอ้ยไม่มีผมสวยละ เปิดไมค์หน่อย เดี๋ยวเปิดตอนนี้เสียงอาจจะสะท้อนได้ ขอ20คิวเลยเหรอครับโอ้โห เอางั้นเลยเหรอครับผม โอ้ยอยากมีสัก60เพชรนะครับจะไปสุ่ม skin AUG อะครับทุกคน สัก60เพชรน่ะ ให้พอมีเหลือๆบ้าง บริจาคกันหน่อยก็ได้ครับ อัตรายิงหัว83แรง 4v4 ทั่วไปมันยังไงครับของใครผม83โอเค ดวงเกลืออะไรไม่หรอก็เอามาใช้2-3วันก็ได้ ผมเจอพี่ด้วยเจอไหนครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะ อะไรวะจะเล่นคา98เกมนี้มีคาติ๊กด้วย เดี๋ยวพี่จะเล่นคา98นะเกมนี้พี่ว่าโอเค มันน่าจะโอเคสำหรับการเล่นคา98เล่นคาคู่เลย น่าจะแจ่มอยู่วันนี้เดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูนะครับ เล่นคาคู่เลย โอเคเราเก็บก่อนจริงเราหอดูดาวนี่อยู่นานๆไม่ได้นะครับจริงบอกเลยพี่บอกเทคนิคสำหรับแรงแกรนในการอยู่หอดูดาวเลยนะครับ การที่เราโดดหอดูดาวเราอย่าอยู่นานนะครับงั้นเราจะโดนหลอยได้นะ
กะเพรามีแต่หมูไม่มี
มันก็ได้ สวย เล่นกับไหมเล่นกับไหมคืออะไรครับ โอเคตอนนี้พี่ต้องหาคา98อีกสักหนึ่งกระบอกนะครับ บอกเลยว่า มันแน่นอนมันแน่นอนถ้าแบบมีคากระบอกหนึ่ง
แต่ตอนนั้น
จริงต้องพุ่งไปตรง นู่นก็ได้ เดี๋ยวเรามีอะไรวะ เฮ้ยคา เอ้ยไม่ใช่คาเนี่ยเป็นปืนอะไรไม่รู้ ปืนอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้ นึกว่าถือคา มันว่าธรรมดาเวอร์ๆใช่ใช่ครับผม โอเคโอเค ชอบเมาส์ชอบหลอนไหมชอบเมาส์ชอบหลอนอ่ะ แกนบักที่จริงบอลโอ้ยมันก็ไม่ใช่แล้ว เมาส์หลอนเหรอครับก็หลอนผม พี่ชายครับว่าไงครับเดี๋ยวพี่จะพุ่งไป ริมน้ำแล้วกันเมื่อกี้พี่ตอนแรกพี่จะโดดริมน้ำแล้วมันมีคนไปก่อน โอเครอบนี้พี่อาจจะไปฆ่าตีริมน้ำก็ได้ เดี๋ยวรอดูนะ ชุบโอ้โหมาสวยเลยว่ะทุกคน M4 อะไร อยากเล่นคาคู่อ่ะจริงๆน่าจะไปหาคาคู่ พี่ชายว่าไงครับก็ใครที่เข้ามาก็ฝากกดถูกใจพี่เอ้ยฝากกดใจด้วยนะครับฝากกดถูกใจแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาดูนะ ขอคนละ1แชร์1ถูกใจแล้วกันนะครับเห็นอะไรเอ้ยคน เฮ้ย อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากโอ้โหไม่ดาว โอ้ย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 คาคู่อยู่หน้าเรา ทำไมกระสุนคามี30เองอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย ยิงสู้มันยิงสู้มัน วัดหัวหน่อยแรงหัวไหมแรงหัวไหม ต้องเข้าเร่งห้องมันมานะครับ ถ้าจะเล่นด้วยเนาะ เติมเพชรหน่อยเมาส์ชอบขวาง ตอนนี้มี3คนนะเมื่อกี้เนี่ย หนีแล้วอ่ะมันจะหนีว่ะ เอ้ย ผมจะซื้อตัวละคร11เปล่าครับ โอเคครับ ก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ยได้ราคาคู่ทุกคนพี่ได้ราคาคู่ แต่กระสุนพี่ไม่ได้เยอะมากนะครับตอนนี้กระสุนก็มีอยู่30-40 นัด ควรจะเล่นคาคู่ได้อยู่20นะครับ20คืออะไรครับจะเติมพี่20 บาทเหรอ ถ้าเติม20 บาทก็ได้60 เพชรแล้วนะครับ เติมได้เติมได้ ส่วนสกินปืนอักได้ สู้นะครับทำต่อไปโอ้ขอบคุณมากผม สู้นะ